สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพก็ได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวมื้อนี้เนาะจ้าเนาะมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำในเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็บ่เว้าหลายยายห่างจ้าฟ้าวเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งตำลาวอาจารย์ท่านแรกเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ ซุปเปอร์แมนว่าซั่นเนาะจ้ะตำลาวมื้อนี้เพิ่นว่าเน้นๆว่าซั่น อ่า ข้างล่างเพิ่นน่าจะเป็นสองสาม สองสองและเจ็ดสามเนาะจ้ะ ข้างบนเพิ่นเป็นหนึ่งห้ากับหกเก้าว่าซั่นจ้ะพี่น้องจากแนวทาง ของอาจารย์ ซุปเปอร์แมนว่าซั่นเนาะจ้ะตำลาววันนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเอ่อตำลาวของเจฟองเบียร์เนาะจ้ะเจฟองเบียร์เพิ่นบอกว่าแปดสี่ แปดหก แปดศูนย์เม็ดเดียวแปดหนึ่งค่ะพี่น้องสามตัวหกหนึ่งแปดเพิ่นรูดแปดเนาะค่ะพี่น้องเนาะจากแนวทางของเจฟองเบียร์เนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเน้นๆอัดหาไปเลยว่าสั่นห้าสอง สามตัวเพิ่นหนึ่งหาสอง ห้าห้าสองและเจ็ดห้าสองจวดจาดฟาดเบิ่มค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดอาร์ตเนาะค่ะแอดอาร์ตเล่าให้มาเพิ่นบอกว่าเลขตารางเพิ่นมีเจ็ดแปดเก้าศูนย์ว่าสั่นสองตัวเพิ่นศูนย์เก้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด เก้าเจ็ด เก้าแปดและเจ็ดแปดตามเล่าของแอดอาร์ตวันนี้เนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดลาวดวงเดือนว่าสั่นพี่น้องฟันสองค่ะพี่น้องค่ะสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสามเน้นๆสองเก้า เจ็ดสองเก้าลาวดวงเดือน สามสิบกันยาเนาะจ้ะมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของ เจบิวตี้คนงามงวดที่แล้วเจบิวตี้เมื่อวานเจบิวตี้เพิ่นเข้าบ่พี่น้องเพิ่นบอกว่ารูดหกเนาะจ้าพี่น้องจ้างวดนี้เนาะหกศูนย์ หกสี่ หกเจ็ด หกเก้า สามตัวคือห้าหกศูนย์ สามหกสี่ สองหกเจ็ด หนึ่งหกเก้าเม็ดเดียวแคนแคนแปดหกสามและหกสามเนาะจ้าพี่น้องจ้าจากแนวทางของเจบิวตี้คนงามเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดสมาร์ทอาจารย์สมาร์ทเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าสามเจ็ดสี่ว่าสั่น เออสามสี่เจ็ดเนาะจ้าแล้วก็สี่หนึ่ง สี่สามและสี่เจ็ดกันหนึ่งสองกับสี่สองแคนแคนจวดจาดฟาดบึ้มสี่เจ็ดตัวเดียวแคนแคนว่าสั่นจ้าพี่น้องจ้าจากแนวทางของอาจารย์สมาร์ทเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์บอบอแก้วเนาะค่ะอาจารย์บอบอแก้วเพิ่นบอกว่าวิ่งลูดหกว่าสั่นเน้นๆที่สุดก็คือหนึ่งหกว่าสั่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะจวดจัดไปว่าสั่นศูนย์หก ศูนย์ห้า หนึ่งห้า สามตัว หนึ่งหนึ่งหกว่าสันจ้าพี่น้องกาพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางตำลาวของแอรัชนกค่ะพี่น้องค่ะมาแล้ว เพิ่นบอกว่าจะบ่ให้ล่ะก็เลยคิดแบบเรียกรีดว่าซั่นเนาะจ้าเพิ่นก็เลยจัดมาให้เนาะค่ะ เพิ่นบอกว่า ข้างล่างเน้นๆเลยพี่น้องหกสองเพิ่นเน้นมาหกสองเด้อจ้าพี่น้องจ้าแล้วก็ตัวรองก็สิเป็นเจ็ดสองกับ เก้าสองเนาะจ้าข้างบนศูนย์สี่ ศูนย์สาม เก้าสี่และสามเก้าจากแนวทางแอดรัชนกเนาะจ้ะอันนี้คือตำลาวมาฟ้าวๆค่ะพี่น้องคะ มาแล้วยายไปสิกับฟ้าวเอามาลงให้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดแมงปอเนาะค่ะแอดแมงปอแล้วบอกว่าเด่นเจ็ดแปดศูนย์เนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าหนึ่งศูนย์ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด เก้าศูนย์ เก้าสี่ หกสี่ เจ็ดสี่ แปดสี่ว่าสั่นสามตัวหนึ่งอ่าสองหนึ่งแปด สี่หนึ่งแปด หนึ่งเก้าศูนย์และเจ็ดสี่แปดจากแนวทางของแอดแมงปอเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์สร้างผู้ใดรอแนวทางอาจารย์สร้างค่ะพี่น้องคะฟันหาว่าสั้นห้าศูนย์ หกห้า ห้าสามเม็ดเดียวข้อล่อคือห้าสี่และหาเออเก้าหาสี่เนาะจ้ะพี่น้องจากแนวทางของอาจารย์สร้างเนาะจ้ะสี่ตัวเพิ่นห้าเก้าห้าสี่ว่าสั้นพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดยันว่าสั้นวิ่งหาหลายค่ะพี่น้องคะมื้อนี้เนาะวิ่งห้าว่าสั้นเพิ่นก็มีเม็ดเดียวขอรอคือห้าศูนย์เพิ่นฟันมาอ้นหาหนึ่งเนาะพี่น้องอ่าสามตัวเพิ่นเก้าห้าหนึ่ง ศูนย์ห้าหนึ่ง สองห้าหนึ่งและสี่ห้าหนึ่งจวดจาดฟาดเบิ่มไปเลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า แนวทางของแอดหมีเนาะจ้ะแอดหมีก็วิ่งลูดเขาดีเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะงวดนี้ก็ลูดสองอีกคือเก่าเนาะจ้ะสองหนึ่ง สองสาม สองสี่และสองห้า สามตัวคือสองหนึ่งแปด สองห้าสอง สองสี่สี่และสองหกสามจวดจาดฟาดบึมค่ะพี่น้องคะอันนี้คือแนวทางของแอดหมีเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเอ่อเพิ่นบอกว่าแนวแนวทางของพี่ลุนนครปฐมว่าซั่น ข้างเทิงเพิ่นบอกว่าศูนย์สาม สามศูนย์ ศูนย์หก หกศูนย์ข้างล่างแปดศูนย์ ศูนย์แปด สี่สอง สองสี่ ห้าสี่และสี่ห้าอันนี้คือแนวทางของพี่ลุนคนนครปฐมว่าซั่นเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะจ้ะอาจารย์กรกาฬสินธุ์กับเขาดีเด้พี่น้องคะเพิ่นบอกว่าวิ่งลูดหาอีกแล้วค่ะพี่น้องจ้าเน้นๆคือหาสี่กับหาหกเนาะจ้ะสามตัวคือหกห้าสี่ตัวรองก็สิเป็นเอ่อหาเจ็ด ห้าแปดและห้าเก้าว่าซั่นค่ะพี่น้องจากแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของลุงนินเนาะค่ะตำลาวลุงนินวันนี้ว่าสั่นรูดเจ็ดพี่น้องจ้าเจ็ดสาม เจ็ดหกและเจ็ดแปดลุงนินเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแม่สุรีแม่สุรีงวดนี้มารูดหกว่าสั่นจ้าพี่น้องจ้าแม่สุรีบอกว่าหกสี่ หกห้า หกเจ็ดและหกแปด สี่ตัวเพิ่นหกสองเด้พี่น้องหกสอง หกแปดว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเน้นๆคือหกแปดว่าสั่นระวังหกหกเนี่ยเด้อว่าสั่นจ้าพี่น้องจ้าค่ะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่มีชื่อเนาะจ้าแต่เพิ่นเป็นรูปแบบนี้มาเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าสามสี่ เจ็ดสอง แปดสามและเก้าสองจวดจาดฟาดบึมค่ะพี่น้องคะมักตัวใดก็จวดตัวนั้นเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของลุงนินเนาะค่ะ ชุดเต็มลุงนินค่ะพี่น้องคะเด่นสามกับเจ็ดเนาะจ้ะสามตัวลุงนินคือหกเจ็ดสาม สามเจ็ดสาม แปดเจ็ดสาม สองตัวเพิ่นเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดแปดและแปดสี่ถ้าเป็นเบิ้ลกับซ้ำสามหกหกว่าสั่นจ้าพี่น้องจ้าจากแนวทางของลุงนินเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดพฤหัสเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดพฤหัสเราบอกว่าแนวนี้ลาวมื้อนี้หกแปด หกเก้าและหกศูนย์ว่าสั่นห้าตัวเพิ่นสี่ห้าแปดเก้าศูนย์ว่าสั่นจ้าพี่น้องจากแนวทางของแอดพฤหัสเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางบนดินแผ่นฟ้าเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าจังสี่เด่นสามกับสี่เนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่าสามสอง สามเจ็ด สามแปด สามเก้า เจ็ดแปด สองแปด สองเจ็ด สี่เจ็ดและสี่แปดอันนี้คือแนวทางบนดินแผ่นฟ้าตำลาวมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพ่กะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์ให้ยายไพ่เนาะจ้าก็ขอให้เฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะว่าจาใดที่ยายไพ่เว้าบ่ม่วนหรือว่าอ่านตัวเลขผิดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะค่ะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า